สวัสดีจ้าเพื่อนๆแนนนี่โอซาก้าจะพาไปรีวิวร้านเป็ดย่างไมไทยไชน่านะคะ ร้านนี้อยู่ที่อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ หน้าร้านเขาก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆ เขียนชัดเจนเลยว่าเป็ดย่างเป็ดพะโล้โอ้ยสารพัดเป็ดจริงๆนะคะ เมนูเขามีเยอะมากนี่นี่นี่ด้านในครัวนะคะ โอ้โหมีตั้งแต่หมูแดงหมูกรอบกะเพราเป็ดก๋วยเตี๋ยวเป็ด เส้นเล็กเส้นใหญ่ มีหมดเลยนะเจ้าค่ะเอ้ย มาดูสิคะ เมนูเขามีเยอะจริงๆ ทั้งเป็ดพะโล้เป็ดย่าง โอ้โห น่ากินทั้งนั้นเลยล่ะค่ะเพื่อนๆ รู้ไหมว่าตอนนี้เรามากันสายๆหน่อยคนก็จะนิด แต่ถ้าตอนเช้าเนี่ย คนคนจะเยอะน่าดูเลยนะคะเพื่อนๆ นี่บรรยากาศในร้านก็จะมีโต๊ะมากมายขนาดนี้เพื่อรองรับเพื่อนๆและลูกค้าท่านอื่นๆ นี่แหละค่ะ นี่นะคะหน้าร้านก็จะเป็นประมาณนี้วันนี้แนนนี่อยากจะกิน กระเพราเป็ดค่ะ แล้วก็ไข่ดาว แล้วก็ของพี่นิวก็จะกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะ สั่งประจำเลยเรื่องของเป็ดๆเนี่ยนะพี่ โอ้โห กินประจำเรื่องของเป็ดนี่กะเพราเป็ดของแนนนี่ก็จะดูแซ่บเวอร์นิดนึงนะคะ ด้วยความเป็นกระเพราของเขา แล้ววันนี้ก็ขอเพิ่มไข่ดาวด้วยนะจ๊ะสำหรับกะเพราเป็ดไข่ดาวเพื่อนๆนี่ เมนูเขามีกันเยอะแยะมากมายนี่ ติดอยู่บนนี้ตามนี้ได้เลยนะเพื่อนๆ แวะมาวิเชียรบุรีก็แวะมากินเป็ดย่างไมไทยไชน่ากันด้วยนะจ๊ะเขาก็มีเฉาก๊วยด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่เดี๋ยวจะรีวิวกินให้ดู ขอกะเพราใส่ปากก่อนละกัน ยัดมันเข้าไปนั่นนี่อ้ำคำโตๆไปเลย หมุบหมับหมุบหมับหมุบหมับ อร่อยอะไรขนาดนี้ล่ะเพื่อนๆ เขาทำรสชาติกลมกล่อมนะ เผ็ดไม่มากแต่ก็ถือว่าซีซาร์ได้แหละเพื่อนๆ เอ้ย สุดยอดจริงๆเลยนี่ จะกินอีกกี่คำแล้วจะหมดเนี่ยนะเพื่อน ไหน ไหนแนนนี่บอกว่าจะไดเอทไง โอ้โห เริ่มจะน้ำหนักขึ้นแล้วนะเนี่ยแนนนี่ โอ้โห ไหนๆจะกินก็กินเสีย ให้มันเต็มที่ไปเลย เพราะแนนนี่จะกินมื้อเช้านี่แหละ แล้วก็ไม่กินมื้อเย็นแล้ว จะลดความอ้วนให้ได้เลย สุดยอดมากๆเลยแน่ๆ กินไป กินไป อยากกินเท่าไหร่ก็กินไป สำหรับกะเพราเป็ดไข่ดาวนะจ๊ะ โอ้โห วันนี้ไม่ลองไม่รู้นะคะ มากันเลยจ้า เป็ดย่างวิเชียรบุรีนะคะ ร้านไมไทยไชน่านะคะ อันนี้เขาไม่ได้จ้างเรานะ แต่เราอยากรีวิวให้ เพราะว่า ของเขาเนี่ยชามใหญ่จานโตจริงๆนะ เอามาเสิร์ฟทีเนี่ยโอ้โห จานเบ้อเริ่ม ถ้วยเบ้อเริ่ม คุ้มค่า อันนี้ เจ็ดสิบบาทนะคะ ของแดนนี่ก็อยู่ประมาณ แปดสิบบาท เพราะมีไข่ดาวด้วย แต่ว่าขอบอกว่ารสชาติเขาเด็ดดวงจริงๆนะคะเพื่อนๆ ต้องมาโดน ต้องมาลอง ต้องมาชิมกันได้ที่นี่เลยนะคะ เป็ดย่างวิเชียรบุรีนะคะ ก็อร่อยไปอีกแบบสำหรับเมนูจานเดียวนะคะเพื่อนๆ รับรองว่าวันนี้ ใครได้ลองที่อาหารเมนูรสเด็ดที่นี่นะ
โอ้ หอยกระทะร้อน
ต้องติดอกติดใจกันแน่นอนล่ะค่ะเพื่อนๆ จะหมดแล้วโอ้โหเหมือนแข่งกันกินเลยนะ แต่ถ้าแข่งกันกินคงไม่ไหวอ่ะพุงแนนนี่คงพุงกลางไปซะก่อนล่ะเพื่อนๆโอ้โห อะไรจะขนาดนาด
ห้าปีที่แล้วนี่จะรีวิวนะร้อย
อ้าย
ห้าปี
เผ็ดไหมไม่เผ็ดเขาบอกว่าอร่อยเด็ดต้องอีกสักคำหมบหมับบุบหมับบุบหมับ แหมมันอร่อยอร่อยอะไรขนาดนี้ล่ะ นี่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 แล้วก็จะกินไม่หมดอะนะ ปกติจานใหญ่ขนาดนี้แนนก็จะกินได้แค่ครึ่งจานแหละ แต่กินกลับหมด เน้นแบบนั้นจะได้ไม่อ้วนล่ะค่ะเพื่อนๆ เคล็ดลับของแนนนี่คือกินข้าวทุกมื้อแต่มื้อละครึ่งจานเองแหละ จานนะไม่ใช่กินคากระมังนะเพื่อนๆ โอ้โห มันก็สุดยอดไปอีกแบบนะสำหรับกะเพราเป็ดไข่ดาว โอ้โห อะไรจะขนาดหนาดขนาดนี้ มา มา มากินกันอีกคำหนึ่งโห ใกล้จะหมดแล้ว ใกล้จะหมดแล้ว กินแข่งกันเลยนะคะ ว่าใครจะกินเก่งกว่ากัน อิ่มแล้วจ้า สุดยอดนี่ไง เป็ดของพี่เขาก็กินจนเกลี้ยงถ้วยยกซดหรือเปล่าเลยค่ะพี่นิว โอ้โห เฉาก๊วยเขาก็อร่อยนะเธอ สุดท้ายปิดท้ายรายการเช่นเดิมกับแว่นตาสวยๆของแนนนี่โอซาก้านะคะ อย่าลืมแวะมาอุดหนุนกันด้วยนะคะ ราคาไม่แพง สองร้อย บาทเองค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มีเสื้อนะคะของพี่นิวธนิยะด้วย อันนี้ก็ตัวละ สามร้อยห้าสิบ บาท สามตัว หนึ่งพัน บาท ไม่แพงเลยจริงๆนะ ใครสนใจศิลปินท่านไหนก็ติดต่อทักแนนนี่โอซาก้ามาได้เลยนะคะ เพื่อโปรโมทร้านทำมินิคอนเสิร์ตจัดให้จ้า วันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแนนนี่โอซาก้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบายจ้า